สวัสดีครับมาพบกันแล้วนะครับกับผมอาชีพบ้านๆนะครับวันนี้มาเยี่ยมเยือน สวนแตงของคุณตุ้นนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตุ้นครับวันนี้ตัดแตงนะครับโอ้นะ ตอนนี้งวดตีอะไรแล้วครับตัดกี่งวดแล้วนี่
อันนี้วัดตีที่แล้วครับ
งวดตีที่นี่กาว่าประมาณกี่กิโลครับนี่
รอบนี้น่าจะได้สัก ประมาณเจ็ดสิบขึ้นครับ
โอ้เจ็ดสิบกิโลขึ้นนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ราคาดีใช่ไหมครับ
ตัวนี้ราคา
กิโลละ
ดีมากเลยครับสิบห้าบาทกับนาด้วน
โอ้โหราคาสิบห้าบาทถือว่าเยอะนะครับจากสวนนะครับ
ครับ
นะครับแต่เราก็แตงนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ ยอดเดินดีมากนะครับ ยอดเดินดีมากนะครับ ตอนนี้ใจปุ๋ยชุดได้อยู่นะครับ
ผม ตอนนี้ใจทิพย์จ้ำทิพย์จ้ำยี่สิบเอ็ดครับ
สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดเร่งลูกนะครับตอนนี้นะครับ
กับบำรุงลูกเพราะว่าเพราะว่าลำต้น
บำรุงลูกนะครับ
นะเต้าของตัวลำต้นเลยมันสมบูรณ์ดีครับ
นะครับ
ซึ่งก็ มาอัดลูกก่อนครับ ให้มันเร่งเป็นการเกิดลูกก่อน
นะครับช่วยห้ามนะครับถือว่าช่วยห้ามมานะครับดูนะครับ เคยมาใช้ทำครั้งเลี้ยวนะครับรอบก่อนนู้นก็ได้กำไรไปหลายหมื่นนะครับแล้วคุณตุนนะครับ รอบนี้ก็คาดว่าราคาดีกว่ารอบที่แล้วนะครับ โลกิโลละสิบห้าบาทก็ผมว่าน่าจะ มากได้มากว่ารอบก่อนนะครับ
ครับอันนี้ผมลดอ่าแต่รอบก่อนนั้นผมปลูกแน่นเกินครับ ซึ่งว่ารอบนี้ผมลงมาลดใจนึ่งกระป๋องเล็กครับ
อืมจับรอบก่อนนู้นปลูกแน่นแต่ผลผลิตก็
ใกล้เคียงกันครับ
ใกล้เคียงกันครับว่าปลูกนี่ปลูกห่างๆนะครับก็คือระยะของต้นนะครับตอนนี้ก็
ครับ นั่นอะไรอ้างครับราว
ก็
สามสิบสี่สิบเซนครับ
ประมาณที่ริบเส้นนะครับระยะของต้นนะครับ
ซึ่งใจเป็น ต้นเดียวครับไม่ไม่ขวบร่องต้นครับ
นี่ครับ ระยะของต้นนะครับ
จะเห็นว่าการติดพ้น ติดลูกจะดีว่าครับ
อัตราติดลูกดีน่าแรมนักนะครับแล้วก็ ช่วยนะครับแต่งขึ้นช่วยห้ามมานะครับแต่งขวาลูกผสมใช่ไหมครับนี้
กับลูกผสมแตงกวาลูกผสม
ขวาลูกผสมโอ้นะครับโอ้ลูกเยอะแยะนะครับ
แต่รอบนี้จะอ่านมาใจฮอร์โมนช่วยครับเพราะว่าฝนมันจะตกแล้วมันจะเป็นดอกผู้หมากับผมเลย ตอนแต่ว่าได้ยี่สิบวันนะครับผมจะจ่ายฮอร์โมนแปลงเพศ หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ ทุกๆสิบห้าวันผมจะจ่ายฮอร์โมนแปลงเพศนะครับเพราะว่ามันจะเป็นดอกผู้หมาก
ครับฮอร์โมนแปลงเพศก็มีขายนะครับแปลงเพศของของพืชผักนะครับสำหรับ
ครับ
พืชที่ว่าออกดอกโพหมากนะครับเราใช้ฮอร์โมนแปลงเพศนะครับเพื่อว่ามีดอกเบี้ย
ครับ
มากขึ้นนะครับ
ไอเป็นดอกเบี้ยหมาครับแต่ต้องจ่ายต้องจ่ายก่อนดอกจะขึ้นนะครับต้องต้องจ่ายก่อน ช่วงประมาณยี่สิบยี่สิบห้าวันตรงนั้นให้จ่ายได้เลยครับฮอร์โมน
ดูนะครับต้นดอกหมากนะครับ ให้ตาดูนี่
ลูกช่วยครับ
ราคาดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆตรงใจนะครับว่ามีเทคนิคใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วสำหรับสินค้าที่ว่าคุณตุนใจเลยผมก็ไม่กล่าวถึงก็แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนตรงใจนะครับก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะตอบไว้ให้นะครับว่าใจ ฮอร์โมนตัวไหนอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ชอบ ในการปลูกผักนะครับ เดี๋ยวคุณตุนจะทำช่องด้วยนะครับต่อไปชื่อว่าอ้ากินตามดวงนะครับ
กับผม
ตอนนี้ผู้ติดตามทุนฐานนะครับยังไม่ได้ ลงคลิปที่นะครับเดี๋ยวเวลาคุณตุนลงคลิปคอย
รอติดตามด้วยนะครับ
คอยช่วยรอติดตามคุณตุนด้วยนะครับอ้ากินตามดวงนะครับชื่อด้วยมานะครับ ดวงเคยดวงมั่นนะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมชมนะครับมาเยี่ยมชม เมื่อวานก็ได้กลืนกลืนไหว้นะครับว่า หลังจากที่ผมมากูมุงดักปลากระดีนะครับว่าเดี๋ยวก้าวมาเยี่ยมชมส่วนของคุณตุนนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับเอ็นคุณตุนกำลังตัดแต่งอยู่พอดีนะครับก็เลยอ่าแวะเข้ามานะครับแวะเข้ามา ชมสวนนะครับ สำหรับความรู้นะครับถ้าใครอยาก ที่จะรู้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมคอยตอบมาตอบให้นะครับ ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ข้อเอ่ยว่าต้องใจอะไรอย่างไงนะครับ แต่เมื่อสูตรปุ๋ยนะครับก็แนะนำให้ได้นะครับ ตอนตอนมีลูกแล้วก็ทิปซ้ำทิปซ้ำอีเวทนะครับ
กับผู้ใดสนใจที่จะปลูกไม้ห่วงวิจาครับ เพราะว่า
ตอนเดียว
สอบถามกันได้
ตอนเดียวว่าแตงกวายังอ่อนๆนี่ใจสูตรไม่สวยครับ
อืมตอนรองก้นลุ่มผมจะจ่ายเป็น ยูเรียนะครับ
ครับรองก้อนลุ่มนะครับใจยูเรียหรือว่า
กับ
อกจูนจูนจูนนะครับ
ปุ๋ยยูเรีย กับไอไอปลาต้มกับไอ ทูชิมากับ ยูเรียปลาต้มกับทูชิมากับ
ครับคือสลับกันไปนะครับรองพื้นยูเรียเพื่อว่าให้มันแตกต้นแตกโน่แตกกิ่งนะครับยูเรียสำหรับยูเรียนะครับแล้วก็ยอดเดินดีนะครับ
ครับ กับ ช่วยให้ยอดเดินเร็วนะครับ เพราะว่าถ้าว่ายอดเดินจ้ามัน ช่วงนั้นช่วงเปลี่ยไข่จะก้าวหัวยอดนะครับ ช่วงนั้นต้องกำจัด เปลี่ยไข่ให้ให้ได้แล้วก็ ให้ยอด เร่งยอดให้ให้เดินเร็วครับ เพราะว่ามันจะได้ตั้นกับเปลี่ยครับช่วงนั้น
แต่ช่วงนี้ มองดูเลยครับคือไม่เป็นโรคไม่เป็นไรนะครับยอดก็เดินดีนะครับ ดูยอดเดินนะครับ นะครับอ่ากินตามดวงจริงๆนะครับสำหรับ <laughs> สำหรับคุณตุนนะครับ แตงกวาช่วยงามนะครับ
พันลูกผสม
แตงกวาลูกผสมโลตอนนี้กิโลละสิบห้าบาทนะครับ
มาบาทกับถือว่า
นี่หัวตีซี่ได้เจ็ด
ราคาค่อนข้างดีเลยครับ
หัวตีซี่ได้ประมาณเจ็ดสิบโลขึ้น จากที่หัวนี้ขึ้นที่กิโลครับนี่ว่าเก็บครั้งนึง
รอบแรกกันกลางแรกกัน
ครั้งแรก
ขึ้นนั้นกลางติดร่องกันขึ้นสามสิบครับ
โอ้ขึ้น
พอกลางติดด้ามขึ้นสี่สิบ
ขึ้นครั้งละสามที่สิบกิโลนะครับต่อไปก็อาจจะขึ้นมากกว่านี้เลยนะครับ
ครับ แต่วันนี้มันจะเป็นช่วงลูกปางอยู่เลยครับ
คือเป็นโลกโลกปางก็มาถึงว่าโลกใจโคนนี้นะครับ
ลูกแรกมันกับครับ เนี่ยลูกแรกนี่ถ้าว่าเราไม่จ่ายฮอร์โมนแปลงเพศจะไม่มีให้เก็บเลยนะครับช่วงพ้นๆนะครับมันจะเป็นดอกฟูหมดครับต้องจ่ายฮอร์โมนแปลงเพศทำกันนะครับตอนหน้าพ้น
นะครับน้ำดีปุ๋ยตึงนะครับก็เลยช่วยห้ามนะครับ ไม่เป็นโรคไม่เป็นโรคด้วยนะครับ
เน้นโรคเน้นยาร่าครับทุกครั้งต้องฉีดยาร่าในช่วงพ้นๆแบบนี้นะครับ
ครับดูดูพ้นวันนี้คือต้องเน้นเรื่องยารานะครับเพื่อดูแล
ครับ พ่นยาทุก
ต้นนะครับ
พ่นยาทุกครั้งต้องมียาร่าทุกครั้งครับ
ครับต้องดูแลด้วยยารานะครับ
ครับ
ช่วงหน้าฝนนะครับหน้าฝน
ยาฆ่าเชื้อราทำกันมากับกับการปลูกแตงนะครับ
นะครับช่วยงานมาประกาศวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณตุ้นนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ที่ว่า ให้คำแนะนำนะครับก็อยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้อาชีพบ้านๆต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามจองง่ากินตามดวงของผมกันนะครับจะทำหลากหลายนะครับไม่ว่าปลาปลูกผักทำอะไรทุกอย่างกับขึ้นอยู่กับดวงครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ